สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเหมยแสนสวยจะพานักเรียนมาร้องเพลงอาหารห้าหมู่กันเลยนะคะ อาหารห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งกินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข่งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆ สีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกิน ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย หมู่ห้าอย่าได้ลืมกิน ไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย โอ้โห เพราะกันไหมคะนักเรียน ถ้าเพราะแล้วนักเรียนอย่าลืม หัดร้องเพลงตามคุณครูนะคะ คลิปวิดีโอนี้คุณครูให้ส่งงานร้องเพลงอาหารห้าหมู่ด้วยนะคะ โดยนักเรียนที่น่ารักทุกคนให้แต่งตัวตามจินตนาการเพื่อแสดงความหล่อของทุกคนออกมานะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งงานด้วยนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูจุ๊บจุ๊บ